เอาปลอดภัยปลอดภัย
อยู่ความดีเนอะ อยู่ให้สบาย ไปเถอะ
ไม่ต้องห่วงลูกไม่ต้องห่วง สบายใจได้ ไป ไปลูกไปไปไป
มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกานาถัง รัตนัตยัง อภิปูชยามะ ปริตวานะเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตาจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจารูเปคิริสิขระตะเตจันตริเควิมาเน
หันหน้ามาดีๆดิ
ทีเประเทจะคาเมตรุวันนาคหเนเคหาวัตุมิเขเต
มันย้อนแสงแสงมันแสงไง
อุมมาจายันตุเทวาชราธาระวิสเม ยะขาคันธพนาคา เตทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุชินนัง วัตเมธานัง อาสวะพยาวหัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้า บริสุทธิ์ดีแล้ว ขอร่วมบริจาคทรัพย์บางส่วน เพื่อไถ่ชีวิตโค จากโรงฆ่าสัตว์ ให้ได้เป็นอิสระ ขอผลแห่งทานนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ตัวข้าพเจ้า ครอบครัวข้าพเจ้า และญาติทั้งหลาย อันมีบิดามารดาเป็นต้น ได้รับความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางธรรม และในทางโลก ได้พบแต่ความดี ตลอดชีวิตของข้าพเจ้า ตราบจนถึงซึ่งพระนิพพาน คัจเฉวะโข ตัง ตะละมา
วันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หรือเดือนวิสาขะ ถ้าเรานับย้อนหลังไปจากพุทธศักราชปัจจุบันนี้อีก 80 ปีก็นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งนัก ต่อมวลมนุษยชาติทั้งมวล เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่อุบัติขึ้นมาในโลกของมหาบุรุษผู้ทรงพระนามว่าเจ้าชายสิทธัตถะ แปลว่าผู้มีความสำเร็จทุกประการ พระผู้ทรงสละ ทรัพย์สมบัติจักรพรรดิภายนอกได้ออกค้นหาสัจธรรมอันเป็นอริยทรัพย์ภายในอันประเสริฐ และทรงค้นพบความเป็นจริง ทำให้เป็นผู้ตรัสรู้ความจริงและกลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ด้วยลำพังพระองค์เอง ดังนั้นพระองค์จึงได้พระนามใหม่ว่าพุทธะแปลว่าผู้ตรัสรู้แล้ว หรือผู้ตื่นแล้วจากการหลับไหล เพราะความเข้าใจผิด แต่ทรงเป็นผู้ ตื่นรู้กับความรู้ใหม่ที่ไม่เคยมีใครทราบมาก่อน ในปัจจุบันนี้ทางองค์การสหประชาชาติได้กำหนดให้วันวิสาขบูชานี้เป็นวัน เกิดของพระองค์ ให้เป็นวันสำคัญแห่งสหประชาชาติตั้งแต่ปี 2548 เป็นต้นมา ดังนั้นวิสาขบูชานี้จึงไม่ใช่เฉพาะเป็นวันที่มีความสำคัญต่อเราชาวพุทธเท่านั้น หากแต่ยังมีความสำคัญกับคนทั้งโลกอีกด้วย เมื่อนับเวลาย้อนหลังไปจากนี้ก็ 2,500 ปี เจ้าชายสิทธัตถะได้ถือประสูติจากพระครรภ์มารดาณภายใต้ร่มไม้สาละณสวนลุมพินีวันซึ่งตั้งอยู่ระหว่างกึ่งกลาง ของกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะ ทรงประสูติในขณะพระราชมารดาประทับยืนไม่ได้บรรทมดังเช่นสตรีทั่วไป ประสูติออกมาโดยไม่แปดเปื้อนด้วยมลทินใดๆพระธรณีลั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ขอไปพระธรณีสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ครั้นประสูติมาได้สักครั้งพระกุมารก็ทรงเสด็จพระราชดำเนินไปได้เอง7 ก้าว พร้อมทั้งทรงเปล่งพระวาจา ออกมาเป็นอุปนิมิตแห่งการตรัสรู้ว่าอโคหมัสมิโลกัสสะเสโถหมัสมิโลกัสสะเชตโถหมัสมิโลกัสสะอายมันติมาชาติ นัตถิ ธานิปุนัพพโวติ แปลว่าเราจะเป็นผู้เลิศที่สุดในโลกเราจะเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเราจะเป็นผู้ใหญ่ที่ผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก และชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราต่อจากนี้ไป ชาติใหม่จะไม่มีอีกแล้ว นี่คืออมตะวาจาของมหาบุรุษซึ่งเป็นเสมือนบุพนิมิตแห่งการตรัสรู้อย่างน่าอัศจรรย์ นอกจากนี้แล้วพระกุมารยังทรงมีพระวรกายต้องตามลักษณะของมหาบุรุษ32ประการอีกด้วย เช่นทรงมีฝ่าเท้าเรียบเสมอกัน ไอ้32ประการเนี่ยมันพอดีมันเสมอกันไอ้โง่เฮงนะ เท้าเรียบเสมอกันหมด ดูที่รองเท้าเลยแต่จะเรียบเสมอกันหมดนั่นแสดงว่าตัวมีบุญ แต่ถ้า ส้นเท้าหนักหนักเดินตึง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 ก็เรียกอะไรเรียกโทสะ
ไปแล้ว ไอตัวที่สองนี่แหละ โอ้โห เขานึกออกเขาไปขัง
ยิ่งมันดิ้นมันยิ่งเจ็บเพราะมันกรอบนะ กรอบมันเป็นเหลี่ยม รอดแล้วยุบ
อย่าดื้อเขาได้ไม่เจ็บตัว
ดื้อนะดื้อ
นะอย่าดื้อไปอยู่ที่ดีแล้ว ไปอยู่ที่ดีแล้วเขาไม่ได้เอาไปเชือดเขาไปอยู่ที่ดีนะ ไปอยู่ที่ส